ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ก็เรามาอยู่กันใน map Noob Train นะ Noob Train นะก็ ก็เป็นก็เป็น map หนึ่งที่น่าสนใจนะ ผมไม่เจอ map map หนึ่งคือชื่อว่า Noob Train นะ ก็ก็ปรากฏว่า map นี้ map นี้ ข้างข้างที่อยู่ในตัวใจผมเลยนะ วิธีเล่นแบบนี้เนี่ยให้เรา ตรงนี้เราเสก noob ได้นะ ว่าเราจะเอากี่ตัว อย่างเช่นผมเอาสิบสองตัว อย่างมามันก็จะมาแค่นี้นะสิบสองตัว อันนี้เราปรับความเร็วของเดินได้นะ อันนี้เราปรับความความกระโดดสูงได้นะ อัน อันนี้เลยนะ jump power กับกับ walk speed นะครับ walk speed ก็ยังสิบหกอยู่นะ แล้วส่วน jump power เนี่ย ก็ยังห้าสิบนะ ก็ ก็ ก็ถ้าเรา ก็ถ้าถ้าเอาเยอะเกินไปเนี่ยมันแหลกเนี่ย ก็ให้เราปรับเป็นศูนย์เหมือนเดิมเลยนะ เห็นไหมมันก็จะง่ายง่ายแค่นี้อ่ะ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้โดย โดยกดไปที่ตรงนี้เลย นี่กด แล้วเราก็ แล้วเราก็เราเราชื่อใครก็ได้นะสำหรับชื่อคนเท่านั้นนะ ก็ผมเอาเอายูเอ้ยยูมันไม่มีใน roblox นี่ เออ เราเอารหัสเก่าเลยนะ คือ numpunศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะ แล้วแล้วเรากดติ๊กถูกตรงนี้นะ แล้วก็ แล้วเราพิมพ์ noob สิบสองตัว ขึ้นมา เห็นไหมก็ก็มันจะเปลี่ยนตัวละครของ ของ noob กลายกลายเป็นใครก็ไม่รู้นะ อันนี้เป็นนักรหัสเก่าของผมนะครับก็ ก็ที่เล่นไปหลายวันแล้วนะ อ่ะใช่ครับก็ ก็ก็วิธีเปลี่ยนตัวละครในวันนี้เนี่ยก็ก็ก็ผมขอลา ผมก็ขอลาตัวกันไปก่อนกันไปก่อนนะ ก็ถ้าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บ๊ายบาย น้องๆน้องๆลองไปทำกันดูนะครับบาย